กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปวันนี้เราอยู่เกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ พี่ริงก็จะมารีวิวเทคนิคการปรับแต่งของตัวปืนลูกซองพกใหม่ล่าสุดของผมที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาสดๆร้อนๆเลยในวันนี้ผมเพราะฉะนั้นเราก็มาดูก่อนว่าเจ้าลูกซองพกตัวนี้เนี่ยในเรื่องของความสามารถการปรับแต่งและการใช้งานของมันเนี่ยเราควรจะใช้งานยังไงให้สามารถดึงพลังมาได้เต็มที่ที่สุดเพราะฉะนั้นเราก็มาดูกันเลย สำหรับเงื่อนไขในการปลดล็อกเจ้าปืนพกลูกซองตัวนี้ผมหลักๆตอนนี้เนี่ยจะมีทั้งหมด สอง วิธี วิธีแรกเลยผมจะอยู่ใน Lucky Draw Ghost Legendary ก็จะมาเป็น skin ของตัว Legendary กับตัวลูกซอง Shorty นะ และสำหรับวิธีที่สองของผมจะปลดล็อกได้จากภารกิจรายซีซั่นก็จะมี quest ใหม่ขึ้นมาผมชื่อว่า quest อาวุธรองใหม่ Shorty แน่นอนว่าของรางวัลประจำ quest นี้เนี่ยก็จะเป็นตัวลูกซอง Shorty ในระดับ common เริ่มต้นให้เราสามารถมาใช้งานได้รวมถึงกรอบรูปประจำ quest ซีซั่น ในส่วนรายละเอียดเทคนิคการทำ quest ปลดล็อกปืนลูกซองเดี๋ยวพี่ลิงจะอธิบายไว้ในช่วงของท้ายคลิปแล้วกันนะใครสนใจก็ย้อนกลับไปดูตอนช่วงท้ายคลิปกันได้นะ โดยสำหรับเจ้าปืนลูกซองพก shorty นี้ผมจะอยู่ในหมวดหมู่ของอาวุธรองนั่นเองครับผมก็จะอยู่ในช่องเดียวกับพวกปืนพกต่างๆตัวปืนเนี่ยจะมี stat damage เก้าสิบหกอัตราการลั่นกระสุนสามสิบสี่แม่นยำห้าสิบสองคล่องตัวหนึ่งร้อยห้าระยะยิงสามสิบแปดและการควบคุมสี่สิบ ในเรื่องของการเปรียบเทียบกับปืนตระกูลลูกซองครับผมต้องบอกว่าถึงแม้ว่ามันจะอยู่ในหมวดหมู่ปืนพกแต่โดยรวมเนี่ยมันก็คือปืนลูกซองอยู่ดีผมในเรื่องของ stat เนี่ยทางด้านของตัว shorty เนี่ยจะโดดเด่นในเรื่องของความเร็วในการลั่นกระสุนค่าความแม่นยำแล้วก็ค่าความคล่องตัวที่สูงแต่ระยะยิงเนี่ยจะค่อนข้างสั้นกว่าปืนลูกซองปกติโดยทั่วไป สำหรับวิธีกระสุนของตัวปืน ตัวปืนเนี่ยสามารถยิงได้ทั้งสองแบบครับผมทั้งซูม scope แล้วก็ไม่ซูม scope โดยถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเล็งยิงโดยไม่ซูม scope ตัวเป้าเนี่ยก็สังเกตว่าถ้าเกิดไม่ใส่ของแต่งเลยเนี่ยจะบานมากๆเลยผมแต่ถ้าเกิดว่าเรายิงแบบซูม scope ความแม่นยำของมันเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นมาประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะ ในส่วน damage ของตัวปืนในกรณีที่เรายังไม่ใส่ของแต่งครับผมถ้าเกิดว่ายิงในระยะใกล้ห้าเมตรเนี่ย สังเกตว่า damage เรามีโอกาสในการฆ่าศัตรูเนี่ย one shot ค่อนข้างสูงเลยขนาดไม่ใส่ของแต่งเนี่ยก็ยังมีโอกาสในการฆ่า one shot ได้เหมือนกันนะผมแต่ถ้าเกิดว่าทำการซูมถ้าเล็งกลางอกเนี่ยก็ confirm ว่ายังไงก็ตาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ สำหรับแนวทางการบิวของตัวปืนและหลักของตัวปืนกระบอกนี้เนี่ยมันจะมีสองสายการเล่นที่เราเนี่ยสามารถเล่นได้ผมก็คือสายวิ่งเดินหน้ายิงแบบไม่ซูม scope แล้วก็สายซูม scope ยิงในระยะกลางก็มาดูแต่ละสายดีกว่าว่าต้องปรับบิวยังไงกันบ้างนะ มาเริ่มกับสายแรกเลยผมกับสายเดินหน้าวิ่งไล่ยิงแบบไม่หยุดยั้งสายนี้เนี่ยก็จะเน้นการยิงแบบไม่ซูม scope เป็นหลักครับผมเน้นแบบระยะประชิดศัตรูเนี่ยถ้าเกิดว่ามันไกลหน่อยเนี่ยก็อาจจะใช้ scope ในการช่วยเล็งได้เล็กน้อยของที่ต้องใส่ปากกระบอกปืนนะผมก็ใส่เป็นตัวเพิ่มระยะการยิงตัวเก็บเสียงลดค่าความแม่นยำในการเล็งแล้วก็ไม่เล็ง พันท้ายใส่เป็นตัว วาย เอ็ม เค ผมลดระยะเวลาในการเล็งหรือบางคนอาจจะเป็นตัวที่ยิงด้วยเพิ่มความเร็วในขณะที่เราทำการเล็งก็ได้เหมือนกันครับผมอันนี้ก็อยู่ที่ความถนัดของแต่ละคนนะ perk แน่นอนว่าเราสู้ระยะประชิดนะผมเราต้อง reload เร็วอยู่แล้วเพราะว่าเวลาเจอศัตรูมาพร้อมๆกันเนี่ยถ้า reload ช้าเนี่ยตายแน่นอนนะผมก็ลดเวลา reload เข้าไป เลเซอร์ก็ใส่เป็นตัว เอ็ม ไอ พี เพิ่มค่าความแม่นยำเมื่อไม่เล็งยิงแล้วก็ลดเวลา delay ในการวิ่งยิง แล้วก็ชิ้นสุดท้ายผมกับตัวไกที่จะลดเวลาในการเล็งยิงแล้วก็ delay เมื่อวิ่งยิงเข้าไปอีกทำให้เราเนี่ยมีความคล่องตัวสูง แล้วก็เสริมข้อมูลเล็กน้อยผมสำหรับสายนี้เนี่ยก็แนะนำว่าให้ combo กับทางด้านของตัว perk Gung-Ho ผม เพราะว่าจะทำให้เราเนี่ยสามารถยิงแล้ววิ่งแบบต่อเนื่องได้นั่นเองครับผมก็เรียกว่าเป็นการลดข้อเสียในขณะที่วิ่งแล้วตัวละครของเราเนี่ยจะหยุดชะงักเป็นระยะเวลาชั่วคราวนะ โดย damage ของสายนี้ผมแน่นอนว่าในการยิงระยะใกล้ ห้า เมตร ถึง เจ็ดถึงแปด เมตรเนี่ย confirm ว่ายิงยังไงโดนศัตรูเนี่ยขอแค่ให้โดนเฉียวๆเนี่ยโอกาสตายแทบจะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยผมก็เรียกว่าเป็นข้อดีของสายนี้เลยนะที่หวังผลในการยิงแบบไม่ซูม scope ในระยะประชิดได้ดีที่สุดนะ ในส่วน gameplay การเล่นของสายนี้ก็บอกเลยว่าเป็นสายที่เน้นเดินหน้าวิ่งปะทะยิงแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยผมบวกกับ perk Gung-Ho เนี่ยจะทำให้ตัวละครของเราเนี่ยมีความพริ้วไหวมากๆ แต่เมื่อมีข้อดีขนาดนี้ผมมันก็ต้องมีข้อเสียบ้างเล็กน้อยก็คือมันต้องยิงในระยะประชิดเท่านั้นผมถึงจะสามารถฆ่าศัตรูได้แบบรวดเร็ว ถ้าเกิดว่าเจอในระยะกลางเนี่ยการหวังผลในการยิงของเราเนี่ยก็ยังค่อนข้าง drop กว่าปืนลูกซองที่เป็นสายมาตรฐานโดยทั่วไปในซองของช่องหลัก เพราะฉะนั้นเนี่ยการเล่นลูกซองสายนี้เนี่ยก็จะเหมาะสำหรับพื้นที่ที่มีด่านขนาดเล็กเท่านั้นผมอันนี้ก็ถือว่าเป็นกฎเกณฑ์ที่ค่อนข้างตายตัวเลยกับความสามารถในการเล่นเนี่ยอาจจะต้องใช้ step ในการเล่นที่มากกว่าปกตินิดหนึ่งครับผมไม่สามารถเดินยิงปกติได้อาจต้องเป็นเดินวิ่งสไลด์หรือเดินวิ่งกระโดดยิงเพื่อทำจังหวะให้ศัตรูเนี่ยยิงสวนกับเรามาไม่ทันนะเพราะว่าตัวปืนถึงแม้ว่าเราจะมีความสามารถในการ reload เร็วขึ้นแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าเรายิงพลาดเนี่ยจังหวะที่เราทำการ reload เนี่ยก็อาจจะมีปัญหาได้เหมือนกันนะผมในช่วงเวลาเสี้ยววินาทีในการต่อสู้ระยะประชิดเนี่ยก็ค่อนข้างสำคัญมากๆเช่นกัน และสำหรับใครที่เป็นผู้เล่นมือใหม่ผมพี่ลิงก็จะแนะนำอีกสายหนึ่งที่ค่อนข้างเล่นได้ง่ายกว่าผมก็คือสายซูม scope ยิง อันนี้เนี่ยก็จะเน้นในเรื่องของการยิงระยะกลางได้ด้วยนั่นเองซึ่งสายแรกเนี่ยมันยิงระยะกลางไม่ได้ผมแต่สายที่สองเนี่ยเราสามารถหวังผลได้ทั้งใกล้และก็กลาง โดยสำหรับการปรับแต่งสายที่สองนี้ผมก็คือสายที่เราเนี่ยจะเน้นในการซูม scope ยิงเป็นหลัก ของแต่งก็ปากกระบอกใส่เป็นตัวเดิมเพิ่มระยะของการทำ damage เพิ่มในส่วนค่าความแม่นยำทั้งเล็งแล้วก็ไม่เล็ง พันท้ายใส่เป็นตัว อาร์ ที ซี เพิ่มค่าความแม่นยำของตัวปืนเข้าไปอีกครับผม Laser ก็ใส่มาเป็นตัว โอ ดับเบิลยู ซี ลดระยะเวลาในการเล็งแล้วก็เพิ่มค่าความแม่นยำเมื่อทำการเล็งยิง ใต้ลำกล้องก็ใส่เป็นตัวเพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิง แล้วก็ตัวสุดท้ายผมตัวไกก็เป็นตัวเพิ่มค่าความแม่นยำเมื่อเล็งยิงไปอีก สังเกตว่าของสายนี้เนี่ยเราจะเน้นในการยิงซูม scope เป็นหลัก เรียกได้ว่าในการยิงระยะกลางเนี่ยโอกาสในการปิด one shot เนี่ยสูงสุดๆเลยนะ โดย damage จุดเด่นของสายนี้ผมแนะนำว่าในการยิงระยะที่ไกลออกมาหน่อยก็คือระยะกลางถึงกึ่งๆในระยะกลางตัวปืนจะมีความสามารถในการปิด one shot ได้จากตอนแรกเนี่ยที่ไม่สามารถปิดได้ โดยถ้าเกิดว่าเราเล็งดีๆผมบริเวณที่เป็นกลางตัวอกศัตรูเนี่ยเล็งยิงไปเนี่ยสังเกตว่ามันจะมี damage ที่เกิน หนึ่งร้อย หน่วยปรากฏขึ้นมา ซึ่งอัตราส่วนในการเกินเนี่ยก็เกินค่อนข้างเยอะอยู่นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในการยิงระยะนี้เนี่ยโอกาสในการฆ่า one shot ก็ถือว่ายังสูงมากๆเลยนะถ้าเกิดว่าเทียบกับก่อนที่เราเนี่ยจะทำการบิวเป็นสายนี้ ในส่วนแนวทางการเล่นของสายนี้ก็ต้องบอกเลยว่าสายนี้เนี่ยมันดีขึ้นมาเยอะเลยผมช่วยทำให้ผู้เล่นมือใหม่เล่นง่ายขึ้นมาเยอะมากๆเลยนะโดยเฉพาะการที่เราเนี่ยทำการซูม scope ยิงจากความรู้สึกของพี่ลิงเนี่ยพี่ลิงลองเล่นสายนี้ดูเนี่ยเวลาทำการซูมยิงเนี่ยมันเหมือนกับเป้าเนี่ยมันจะดูดไปที่ตัวศัตรูได้ง่ายขึ้นกว่าเล็กน้อยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเล็งยิงเนี่ยมันก็จะค่อนข้างเล็งยิงได้ง่ายขึ้นกว่าดูกับตัวตัวปืนมันมี stat ที่ดึงมาจากปืนพกด้วยแหละมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าเอ้ยถึงแม้ว่าเราจะไม่ใส่ของแต่งในเรื่องของความเร็วการขึ้น scope เนี่ยตัวปืนก็ยังถือว่าขึ้น scope ค่อนข้างไวนั่นเองนะโดยสรุปสำหรับ gameplay ในการเล่นของเจ้าปืนลูกซองพกตัวใหม่ Shorty ตัวนี้ผมจากความรู้สึกของพี่ลิงเนี่ยต้องบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าจะเทียบกับปืนที่เป็นแบบลูกซองแท้ๆเนี่ยพี่ลิงก็ยังคงมองว่าไปเล่นลูกซองแท้ๆน่าจะยังดีกว่าผมแต่อย่าลืมนะว่าตัวปืนเนี่ยมันอยู่ในหมวดหมู่ของตัวปืนพกครับผมเพราะฉะนั้นมันไม่สามารถเทียบกับลูกซองแท้ๆได้นะแต่เกิดว่าเทียบในหมวดหมู่ของปืนพกด้วยกันเนี่ยถ้าเกิดว่าเทียบในเรื่องของความสามารถในการ burst ระยะประชิดเนี่ยอย่างเดียวนะบอกเลยว่า Shorty เนี่ยเด็ดจริงๆครับผมโอกาสฆ่า one shot สูงมากซึ่งปืนพกทั่วไปเนี่ยถ้าเกิดว่าจะฆ่าใน one shot ได้เนี่ยมันต้องเล็งยิงหัวเท่านั้นนะผมต้องย้ำว่าเล็งหัวเลยนะเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีเลยสำหรับคนที่ชอบเล่นสายบุกแล้วอยากจะได้ปืนดีๆในการต่อสู้ระยะประชิดในจังหวะสำคัญสำคัญเนี่ยปืนพกกระบอกนี้ก็ตอบโจทย์ในการเล่นเลยนะเอาล่ะแล้วเมื่อเรารู้การปรับแต่งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็ดูวิธีการปลดล็อกทำ quest ของเจ้าปืนลูกซอง Shorty ดีกว่าว่าต้องทำ quest ยังไงกันบ้างถึงจะสามารถปลดล็อกเจ้าปืนพกลูกซองกระบอกนี้ได้นะ โดยตัวภารกิจที่ผมจะมีชื่อว่าอาวุธลองใหม่ Shorty ผมก็มาเริ่มกับ quest แรกเลยผมกับเล่นสามแมตช์ในโหมดไหนก็ได้อันนี้ก็ตรงชื่อเลยผมเล่นสามแมตช์เล่นจนจบครบหมดสามรอบก็จะเป็นการจบ quest quest ภารกิจที่สองกับฆ่าผู้เล่นสิบคนด้วยปืน shotgun ใดๆก็ได้ ในส่วนของตัวปืนที่ shotgun ในการทำภารกิจผมก็แนะนำว่าเป็นตัว เค อาร์ เอ็ม ก็เอาจริงใช้อันไหนก็ได้ผมไม่ซีเรียสผมแต่ว่า เค อาร์ เอ็ม มันเป็น meta ในช่วงนี้นะสำหรับสาย shotgun นะผมของแต่งก็สามารถดูได้ตามนี้เลยนะก็สามารถเอาไปประยุกต์ใช้กันได้สำหรับคนที่อยากจะทำ quest ตัวนี้ ในส่วนของตัวด่านที่จะทำภารกิจ shotgun แนะนำว่าเป็นด่านที่มีพื้นที่ขนาดเล็กผมยอดนิยมที่สุดเนี่ยก็คงหนีไม่พ้นกับด่าน Shipment นั่นเองครับผมวิ่งแป๊บเดียวเจอหน้ากันเนี่ยเวลาทำ quest shotgun เนี่ยมันก็จะทำง่ายเนาะ ถัดมากับ quest ที่สามเก็บอาวุธปืน shotgun ห้ากระบอกในโหมดของ บี อาร์ ซึ่ง quest นี้เนี่ยเราต้องหาเก็บปืน shotgun ในโหมดของ Battle Royale ผมโดยหลักๆก็จะมีสองวิธีผมก็คือให้เราเนี่ยเก็บตามพื้นตามปกติทั่วไปหรืออีกวิธีนึงเนี่ยก็คือเก็บจากในส่วนของตัว AirDrop ที่เรา set shotgun เอาไว้ก็ได้ผมอันนี้ก็ไม่มีปัญหานะเพราะว่าถ้าเกิดว่าใครจะเล่นเนี่ยไปลงในเมืองที่เป็นชื่อสีเหลืองสีทองเนี่ยมันก็จะมีโอกาสในการ drop ปืนที่มากกว่าปกติก็จะมีโอกาสในการเจอปืนสาย shotgun ที่มากขึ้นนั่นเองเนาะ ถัดมากับ quest ที่สี่กับฆ่าผู้เล่นสิบห้าคนด้วยปืน shotgun ใดๆก็ได้ในขณะที่ติด perk Embedded โดยคราวนี้เนี่ยตัวภารกิจก็บังคับว่าเราต้องใช้ shotgun เหมือนเดิมครับผม combo กับ perk สีเขียว perk Embedded ก็คือ perk ชิ้นนี้เลยโดยถ้าเกิดว่าใครที่เป็นผู้เล่นมือใหม่หา perk ชิ้นนี้แล้วมันไม่ปลดล็อกเนี่ยเราก็สามารถหาซื้อได้ในหน้าของตัวร้านค้าสีผม โดยมันจะขายอยู่ที่ราคาประมาณ สามพัน ซีนะก็สามารถเข้ามาซื้อได้ในร้านค้านี้เนาะ Quest ภารกิจที่ ห้า กับฆ่าผู้เล่น ยี่สิบ คนด้วยปืน shotgun ใดๆก็ได้ขณะติดตัวตุ้งติ้ง charm โดยหลักๆของ quest นี้ผมก็ยังคงใช้ปืนลูกซองทำอยู่เหมือนเดิมแต่เพิ่มเติมคือเราเนี่ยต้องปรับแต่งของตัวปืนแล้วก็ใส่ตัว charm ตุ้งติ้งไปด้วยในขณะที่ทำภารกิจก็ใส่อันไหนก็ได้ผมระดับไหนก็ได้เพียงแค่ใส่ไปด้วยพร้อมกับตัวปืนแล้วก็ไปเล่นตามปกติให้ครบจำนวน และถัดมากับ quest ที่ หกกับผมกับฆ่าผู้เล่น สิบห้า คนด้วยปืน บี วาย สิบห้า ติดตั้งอุปกรณ์ทั้งหมด ห้า ชิ้น โดย quest นี้เนี่ยเงื่อนไขเราก็จะเปลี่ยนเป็นลูกซองของตัว บี วาย สิบห้า แทนนะผมในการปรับแต่งเนี่ยก็คล้ายๆกับตัว เค อาร์ เอ็ม เลยนะก็ปรับแต่งคล้ายกันเลยแล้วก็เอาไปเล่นตามปกติครับผมโดยเงื่อนไขก็คือต้องใส่อุปกรณ์ให้ครบทั้งหมด ห้า ชิ้นก่อนเล่นด้วยเนาะ และเมื่อเสร็จ quest นี้ผมก็จะเป็นการปลดล็อกปืนลูกซอง shorty ระดับ common มาโดยในอัตโนมัติ แล้วก็ตามด้วยอีกหนึ่ง quest ที่เป็น quest สุดท้ายผมก็คือชนะในโหมดของ เอ็ม พี ห้า ครั้งด้วยปืน shorty ที่เราเนี่ยได้รับจากภารกิจก่อนหน้านี้นั่นเองนะ โดยการทำ quest สุดท้ายเนี่ยมันก็จะมี trick เล็กน้อยผมก็คือในการเล่นเนี่ยเราใช้ปืนอะไรก็ได้ไม่ต้องซีเรียสใช้ปืนที่เราถนัดได้เลยผมแล้วพอใกล้จะชนะกำลังจะจบแมตช์ให้เราเนี่ยทำการชักปืนลูกซอง shorty ออกมาตอนจะจบแมตช์ครับผมให้ตอนหน้าโหลดสุดท้ายเนี่ยมันเป็นตัว shorty ขณะที่ทำการจบเกมมันถึงจะสามารถนับภารกิจได้นั่นเองนะถ้าเกิดว่าเราเล่นทั้งเกมเนี่ยใช้ shorty แต่ตอนจบไม่ได้ใช้ shorty เนี่ย quest มันก็จะไม่นับนะ และก็เข้าประมาณนี้ผมสำหรับการรีวิวการปรับแต่งของปืนลูกซองพกกระบอกใหม่ล่าสุดที่เพิ่งมาในตัวเกม ก็ต้องบอกเลยว่ามันคือลูกซองในไซส์มินินั่นเองผมเอาไป combo กับปืนพกหลักเนี่ยก็โคตรมันเลยผมเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าปืนพกหลักลูกกระสุนหมดก็ชักนี่แหละลูกกระสุนสำรองในการยิงใส่ศัตรูแบบไม่หยุดยั้งและสำหรับใครที่ได้ทำ quest ปลดล็อกเรียบร้อยแล้วผมหลังจากที่ได้ลองเล่นเนี่ยมีความรู้สึกยังไงกันบ้างก็เหมือนเดิมครับผมอย่าลืมแสดงความคิดเห็นแล้วก็คอมเมนต์บอกพี่ลิงกันได้ที่ใต้ description นั่นเองเนาะ และเหมือนเดิมสำหรับใครชอบคลิปดีๆแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามกันได้นะครับผมทางช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมกับผมก็ไปแล้ว ปิ๊บ